สำหรับในครั้งที่แล้วเนี่ยเราฟาร์มด้วยปืน G36 ไปหาเงินฝ่ายกันเราแทบไม่ได้เลยสักบาทเดียว <laughs> ก็ยังมีแฟลชไดรฟ์ได้มาอันหนึ่งนะแต่สำหรับในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาฟาร์มด้วยปืน AUG ปืนฝ่ายเช่นเคยนะครับผมยังอยู่ในซีรีส์ปืนฝ่ายนะแล้วตอนนี้เงินฝ่ายของผมก็เหลืออยู่แค่ 28,000 ด้วยและสำหรับปืน AUG ก็ใช้เงินฝ่ายอยู่ที่ประมาณ 2,600 นะครับผมมาดูดิว่าของแต่งรวมๆแล้วจะใช้เท่าไหร่ส่วนการแต่งผมก็จะแต่งเป็นประมาณนี้ละกันนะครับผมใส่คูณ2 magazine 60 เก็บเสียงเป็นตัวใหญ่เลยนะครับผมใช้เงินเท่าไหร่เนี่ยดูซินั่นมีปืนอยู่แล้วแล้วถ้าเกิดประกอบตั้งแต่ต้นใช้เงินไม่เยอะเลยนะเนี่ย 2,800 เองส่วนค่าใช้จ่ายที่เหลือก็ 34,000 นะครับผมถือว่าถูกมากๆและสำหรับกระสุนกับเซตเนี่ยจะเป็นกระสุน4นะครับผมส่วนเซตที่เล่นในคลิปนี้ก็จะ warm ด้วยเซต4เหมือนเดิมนะครับผมถ้าเกิดมันไม่ไหวอะไรเดี๋ยวเราค่อยขยับเซตเป็นเซตใหญ่นะครับนี่เลยมูลค่าอุปกรณ์ 69,000 ราคาอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยรวมๆแล้วแค่ 98,000 ตอนนี้กระสุน 4 เม็ดละ 518 บาทก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้นะครับผมแพงใช้ได้เลย <laughs> แล้ววันนี้ผมจะไปจอยกับลุงชิบะเหมือนเดิมนะครับผมหาคลิปนอกรอบกับลุงชิบะเอาเป็นว่าก่อนเริ่มดูคลิปเนี่ยอย่าลืมนะครับกดไลค์กันคนละไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยดีกว่าแล้วสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนี่เลย ZGoldTH เว็บเติมเกมราคาถูกไม่ว่าจะเป็นเกม Arena Breakout Genshin Valorant ROV หรือ PUBG Mobile ก็ถูกกว่าเติมเองด้วยระบบอัตโนมัติและนี่ก็คือ rate ราคาของเกม Arena Breakout สำหรับใครที่อยากจะจัดเนี่ยก็อย่าลืมไปจัดกันเยอะๆนะฮะลิงก์เว็บเนี่ยอยู่ใต้คลิป มาครับคนดูเดี๋ยวเรามาหาของฝ่ายกันดีกว่านะครับผมอย่าไปฟังอะไรลุงเยอะเลยแล้วสาระ
เสียงกาก
<laughs> ก็คนมันยังไม่ตื่นคือผมไม่ค่อยตื่นนะคนดูแบบว่ามันง่วงนะครับตอนนี้แต่ว่า เราโอเคเกิดใกล้โมเตลอยู่ในรอบนี้เป็นไงบ้างลุง เฮ้ยลุงกด save ให้เราแล้วอ่ะ
กด save ฟรีปึ๊บยังไม่มีคนมา นี่คือการฟาร์มฟรีแกฟาร์มอะไร
เฮ้ยมันยิงอยู่ที่ไหนอะลุง
ไม่ได้ยินเสียงเลย
เสียงปืนมันอยู่นู่นเลยไม่ใช่หรอด้านหลังเลยอะ อันนี้เดี๋ยวเราเข้าเมืองนี้ไปฟาร์มนะคนดูลุงจะเปิดห้องร้านไหม
ไม่รู้แล้วผมเปิด เราเข้ามาเปิด safe ก่อน แกจะเปิดปะล่ะถ้าเปิดก็มา
เปิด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 ผมอยากเปิด
เออ เข้ามาเลย
งั้นเดี๋ยวผมลุ้น save ฟรีก่อนนะครับ20 วิเลยโอ้โหนานจัด
แม่งเลย PYX
โอเค เฮ้ยอะไรอ่ะ
แป๊บนึงนะบอทเข้า safe มันโหดจังวะทุกคน
เฮ้ยลุงบนสะพานมีคน ชี้อายแล้วลุง save ขอของใน safe ก่อน
ส่องอยู่ไม่เห็น
โอ้ของใน safe โคตรกาก ไปดีกว่า
บนสะพานมีคนเหรอผมไม่เห็น
มันมีคนอยู่บนสะพานมันมีคนอยู่บนสะพานโอ้โหมันยิงปืนอยู่
บนสะพานไหนอะไม่เห็น
เราวิ่งหนีเราไม่สนเราไปห้องร้านครับ
บนสะพานจริงวะเนี่ยไม่เห็นเลย
บนสะพานเลยลุงมันอยู่บนสะพานเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูลุ้นห้องร้านดีกว่านะครับผมคนดูแล้วก็เดี๋ยวเราต้อง
เฮ้ยอย่าบอกนะ
อะไร อย่าบอกนะชิบะตายาได้ของแดง ไม่เชื่อไม่เชื่อ นี่ดีกว่าคนดูอยู่ในห้องผมครับผมของแดงอ่ะมันอยู่ห้องนี้ คือคลิปที่แล้วเราก็ได้ของแดงไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวดูมาดูคลิปนี้กันดีกว่า อะไร อะไรอ้าอะไรลุงคืออะไร
ไม่รู้มีเสียงไก่ย่อง
บอทสายตรวจอยู่ด้านล่างนะ
เฮ้ยเราไปดู PYX แบบชัดๆดีกว่าครับเราไปจับภาพ PYX กันดีกว่า
เฮ้ย
ไหน PYX ได้จริงปะเนี่ยเฮ้ย PYX เปิดยัง
ไม่มีอะไรเลยห้องโคตรกากเลยลุง <laughs> อุ้ยชีต้าแมวน้อย
มีดมาเชลเตอร์ ยังไม่เห็นมีคนมาเลยแต่ยศ
ไม่ได้อะไรเลยมีแต่ตังค์
เปิดแล้วเหรอเปิดแล้วยังอะ
แล้วก็มีชีต้าตัวน้อยให้เรานะครับ
รอยเลือดผมเต็มเลยอะ
รอยเลือดด้วยเหรอมีรอยเลือดด้วยเหรอ
เออผมเลือดออกไงบอดยิง
เอ้ยอันนี้พูดจริงพูดเล่นเนี่ยผมไม่เคยเห็นเลย
ฮิวฮิว ฮิวฮิว ฮิวฮิว
<laughs> เฮ้ยทำไมเขาได้ของแดงอ่ะ ไม่นะ
แกจำเพลงนี้ได้ป่ะแกจำเพลงนี้ได้ป่ะฮิวฮิว
<laughs> เฮ้ยเขาแซวใหญ่เลยว่ะจำไม่ได้ครับจำไม่ได้ความจำผมสั้นนะดิ
แกจำเพลงนี้ได้ป่ะ ฮิวฮิว
อันนี้60,000ลุงเลือดออกด้วยเหรอ
แล้วเลือดออกโดนบอดยิงขาเกือบตาย
อ๋อไม่เกี่ยวกับผมใช่ไหมโอเคโอเค
เออเนี่ย
ผมทำ damage กับเพื่อนไม่ได้นะคนดู
สรุปว่าไอแสง UV ไฟฉายอ่ะมันไม่ได้มาเช็ค
รอยเลือด
รอยเท้าถูกไหมมันแค่ต้องเป็นรอยเลือดถึงจะมีรอยเท้าเออ
มันเช็ค ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร โอ้แต่ที่เหลือผมก็ไม่ได้อะไรเลยครับทุกคนแสดงว่าเราต้องมาหาของฝ่ายตามที่เราต้องการนะผม
ไม่เข้าใจเหมือนกันตรงนี้
แต่ตอนนี้ยังไม่มีให้เก็บสักชิ้นนะลุง
เสียง
เอางี้ถ้าเราฟาร์มแล้วมันไม่ได้อะไรเราดันไปฝั่งนู้นเลยก็ดีนะลุงเพราะว่าจะได้ไปออกเลยในตัวอุ้ยกุญแจ
ฟ้า
55,000 สวย
ได้ แกมาดูดิอันนี้นำโชค นี่นำโชคอยู่ตรงนี้ เนี่ย เฮ้ยแต่ย้อนมีคนโยนระเบิด
<laughs>
อ้าวหูดับ หูดับ
ไม่เห็นได้อะไรเลยคนดูของฝ่ายมันอยู่ไหนวะเนี่ยผมหาทั่วแล้วเนี่ย
<laughs> กล่องนั่นไงกล่องในห้องมันยังมีอยู่
เนี่ยผมยังไม่เจอพวกสัญลักษณ์ฝ่ายสักชิ้นเลยนะ ทำไมมันเกลือจัง
เออว่ะไม่เจอเหมือนกันวะ
ผมจำได้ว่าตอนที่มันรีแรกๆของฝ่ายเยอะมากเลยนะ
เฮ้ยทำไมผมไม่เจอวะ ใช่เหมือนเขาลดลงป่ะแบบไม่อยากให้คนได้ใช้เงินฝ่ายอ่ะ
เปิดยังไงก็เจอ เหมือนของฝ่ายมันลดลงปะเนี่ยจริงอันนี้รู้สึกว่ามันลดลงปะเนี่ยคนดู เพราะตอนแรกผมจะทำคอนเทนต์เนี้ยคือของฝ่ายมัน
ไม่มีเลย
drop เยอะมากเลยครับ นั่นไม่มีเลยอันเนี้ยตอนนี้ไม่มีเลย
ก็จริงก็จริง ฮิวฮิว
เดี๋ยวลอง แต่ได้ยินเสียงต้นสายป่ะลุงต้นสายคือเยอะมากเลยนะ
ทำไมผมไม่ได้ยินเลยวะหูขาด
เอ้ยหาไม่เจอว่ะคนดูเดี๋ยวผมออกไปเล่นเลยดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ <laughs> หาไม่เจอเลยจริงๆโอเคเดี๋ยว
สาย
ดูในแผนที่นะลุงผมได้ยินเสียงปืนอยู่ประมาณนี้โรงงานเดี๋ยวเราจะดันไปที่โรงงานกัน
ครับ โอ้ย T7 ยิงกัน T7 ยิงกัน
โอเค G7 ยิงกัน ไปครับผมเผื่อได้ไฮไลท์ยิงไฮไลท์ฟาร์มไม่ได้
มาเลยทั้งนั้น เออ
หาไฮไลท์ยิงแล้วกันปะ
ได้เลยครับได้เลยครับกินยาเลยครับ
แต่ไอเสียง M110 เราจะสนใจมันดีไหมนะลุง
ฮิ วฮิว ไม่สนใจ
ไม่สนใจนะโอเคเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวดีกว่าครับคนดูเฮ้ยลุงผมอยากไปเปิดสุสานผมอยากร้องฮิฮิวอ่ะ
ไปดิ ฮิวฮิว
โหดูดิ ปืนโคตรกากเลยนี่หว่า
ไม่มีคนเลยก็ได้
<laughs> เฮ้ยเอ้าทางออกตรงนี้ก็ได้นี่ เปิดสุสานเลย
ใช่เหรอ ออกเลยแล้วกัน
เฮ้ยเอาดียังไม่จบยังไม่หมดเวลาลุงยังออกไม่ได้
ฮิวฮิว
เฮ้ยลุงเขาเป็นไรอ่ะคนดูเขาฮิฮิวไม่พักเลย
มีคนอยู่ ไม่ผมร้องเพลงตามแกไงคลิปที่แล้วแกร้องเพลงไง
อ๋อ
อยากร้องเป็นไง
โดนแซวทั้งวันเอาบอกเลย
ฮิวฮิว
<laughs> ฮิฮิว
โอ้ M14 ครับทุกคน
โห นี่ขนาดมาหาอีกเซฟหนึ่งแล้วเนี่ย
เปียกฝนภาพยังสวย
ของยังกากอยู่เลยลุง
ภาพยังสวยเลย
ตามนั้นนะคนดูอุ้ย35,000ได้อยู่ ไม่แย่ครับ ไม่แย่แล้วก็ไม่ได้ดี
ไม่เห็นศพเลยแต่ยศแถวนี้ ไม่ชัวร์แต่เดี๋ยว
เอางี้ผมได้อยู่ประมาณ200,000แล้วลุงจะไปเล่นหรือลุงจะออกเลย
มันยังไม่ออกไม่ได้
นี่ไงของฝ่ายเราโอ้โห4จ้อง
ทางออกก็อยู่ใกล้เรา
3,000 ขอบคุณครับ
นี่ไงเราก็
ไม่เก็บแล้วกัน
ไปสองคนดิ
จะไปเล่นเหรอ
หาไฮไลท์ก่อนดีไม่ได้ไฮไลท์เลย
เฮ้ยลุงอยากคุณลุงเลือดร้อนว่ะทุกคน
ไม่ใช่ผมจะดูว่ามันมีคนไหม
ลุงจะเล่นแล้ว ไออยากรู้อยากเห็นนี่แหละตายมานักต่อนักแล้วไม่นะ
แต่ตอนนี้ยังไม่เห็นศพคนทางเกิดเลยนะ
ก็ตรงที่ผม mark ไง
เหมือนไม่มีคนเกิดเลย
อยู่ตรงที่ผม mark อยู่ตรงที่ผม mark เสียงปืนอะ
ก็เข้าใจก็คือตรง วงซื้อขายไง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยคือคล้องม้าคล้องม้าลุง เสียงปืนคล้องม้าบวกกัน
เอามีเสียงเหรอ
ประมาณ mark
เฮ้ยทำไมผมไม่ได้ยินเสียงเลยแต่ยศหูดีจังอะ
ธรรมดา เอาไหมคอกม้าลุง
เฮ้ย ผมก็เป็นเอาครับผมก็เป็นนักแข่งวะ
โอเค
แกจะขึ้นไปเปิดเซฟบนนี้ก่อนไหมล่ะ
เอาหมดผมเอาหมดเผื่อยังไม่เปิดใช่ไหมโอเคไปดูก่อนครับ
เผื่อยังไม่เปิด ก็ไหนแกบอกจะหาของฝ่ายสัญลักษณ์ฝ่าย
ก็มันเจอแค่ไอ้4ช่องเนี่ย4ช่องของขาวอ่ะ 3,000 กว่าบาท
ก็ต้องเก็บอ่ะ
ไม่เก็บลก <laughs> คือผมอยากได้เป็นของม่วงนะคนดูของม่วงที่มันเป็นราคาสักพันอัพก็ยังดี
เนี่ยไม่มีบอร์ดเลย บอร์ดไม่ drop เฮ้ยแต่ว่าบอร์ดโดนเคลียร์ไปแล้วแต่ยศมีคนมาแล้ว
เออนั่น
บอร์ดโดนเคลียร์ตั้งแต่ตรงนู้นเลยเนี่ยมีศพคนด้วยปะ ตรงเนี้ย
เฮ้ยตรงนี้โดนฟาร์มไปหมดแล้วลุง
เห็นศพคนเลย ใช่
เดินเช็คนะ
ได้เลยเดี๋ยวผมดูข้างนอกก่อนว่าข้างนอกมีศพคนไหม
เท โอเคฟาร์ม
ข้างนอกไม่มีศพคน
ไปเกลี้ยงแล้วลุง
น่าจะเป็นลายฝั่งคอกม้าแหละ
ไปคอกมาตามที่ผมได้ยินอ่ะฟาร์มไปเกลี้ยงแล้ว
มีศพคนนะตรงที่ผม mark
โอเค
ใช่คนปะเดี๋ยวขอไปดูก่อน อ๋อไม่ใช่เป็นบอทสายตรวจบอทสายตรวจกับบอทปกติ
แสดงว่าเขาไปแล้วลุง
ฟาร์มหมดแล้วฟาร์มเกลี้ยงเลย
เอาไงเราจะวนกลับไปยิงหรือว่าจะออกเลย
แล้วแต่แกผมไม่ติด
ผมก็ไม่ติดเพราะเกมนี้เราฟาร์มได้แค่นี้แล้วมันก็ไม่มีอะไรให้เราเก็บเพิ่มแล้ว
ให้ผมเก็บทำไม
นี่ไงของฝ่ายที่เขาไม่เก็บทุกคน อันนี้ช่องเดียว 1,100 นะครับผมแล้วก็คอนิรภัยของดี
เห็นไหมน่ะมันมีคนไม่เก็บ คนไม่เก็บ เนี่ยผมฟาร์มข้างล่างแล้วเราก็ออกเลยจะได้ไม่เปลืองยาแดง
ที่เหลือก็ ใช่เดี๋ยวฟาร์มเมืองนี้แหละ เอาเท่าที่ได้นะทุกคนส่วนอันนี้ไม่เอา4ช่อง 3,000
มันจะได้ไม่เปลืองยาแดงยาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่มันจะได้ไม่เปลืองแค่นี้ก็พอแล้วทุกคน
ต้องไป ใช่เรา reset เลยก็ได้เพราะว่าเราก็เปิด safe ซะเยอะแล้วนี่ใช่ไหม
ใช่ ไม่ได้ยิงอะไรฟาร์มอย่างเดียวแต่ว่ามีคนได้ของแดงซึ่งไม่ใช่ผมแล้วก็หันหลังให้ด้วยแต่เขากดโชว์
ไม่ได้เลย ไม่ได้เลยเลย
<laughs> หันไวมาก
<laughs> ก็จะมีความแตกต่างจากโหมด Eco War นะครับทุกคน
เฮ้ย
<laughs>
ใช่เหรอลุง มันขึ้นรีบจบเล่น
เนี่ยครับโหมด Eco War ก็จะเป็นแบบนี้
ไป 11 นาที โอ้เมื่อกี้เราได้อะไรมานะคนดูเราได้มาเป็นนี่นะครับของขาวซึ่งของขาวชิ้นนี้ราคาเงินฝ่ายอยู่ที่318ซึ่งมันก็ถือว่าน้อยอยู่แต่ว่าถ้าเป็นของม่วงอย่างเช่นเนี่ยอ่ะเนี่ยของม่วงเห็นไหมชิ้นนี้ราคาประเมิน
เนี่ย
5,000 นะครับผมแต่ขายสายขาวได้ 1,500 เงินฝ่าย
ครับ
ก็แทบจะซื้อปืนได้กระบอกหนึ่งแล้วอันนี้ก็แนะนำให้เก็บเป็นพวกของม่วงชิ้นนี้เนี่ยของพวกนี้ดีกว่านะครับผม
ได้ครับ
ครับโอเคนี่เห็นไหม1,200อันนี้ก็1,500ประมาณนี้นะครับผมแต่เกมเมื่อกี้มันไม่มีให้เราเก็บเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปหาเกมต่อไปกันเลยดีกว่าครับผมโอ้โห
ครับ ได้คือนี่ไงเปิดดีเลย
อันนี้ไฮไลท์ปะเนี่ย เออไม่นะมุมผมโดน
เฮ้ยไฮไลท์ดิ
nerf
เฮ้ยทำไมดูอยู่ๆก็สว่างขึ้นมา
เรารอดักหลังไหมหรือว่าเราจะไปเลยลุง
ก็แล้วแต่นะจริงๆไปเลยเฮ้ยมี
1 เม็ด1ชุดอะลุง1ชุดตัวหนึ่งเฮ้ยหลังเกิดทุกคน
โอเคเดี๋ยวผมไปโยนระเบิด
เฮ้ย มันเห็นผมหมดเลยระยะสโคปมันดีจัดไม่นั้นเราจะเล่นเกมไวกันแล้วเหรอเนี่ย
อยู่ใกล้ไหมอยู่หลังหินเนินใช่ไหม หลังหินเหรอ
หลังหินหมดเลยลุง ที่ผมเห็น2ตัวมีซ้ายโยกมาตัวหนึ่ง
ระวังเขาอ้อมมานะ
ผมกดไว้ให้เท่าที่ได้ ผมจะเล่นแบบระมัดระวังครับ โอ้โห RPK ฝั่งนู้นอีก
เขาหนีแต่ยศเขาหนี
ฝั่งนู้น RPK เฮ้ย มันพยายามยิงผม
ระเบิดมาอุ้ยเกือบตาย ผมต้องถอยวะ
โอเค
ไม่งั้นโดนระเบิด
ไม่ได้ฟาร์มและเงินฟงเงินฝ่าย ระเบิดมาอีกแล้ว
โอ้ ต้องทิ้งระยะว่ะแต่ยศระเบิดผมหมดแล้ว
ลุงเล่นจนของลุงหมดแล้วผมยังไม่ได้โยนระเบิดเลย
เมื่อกี้เหมือนเขาโดนระเบิดอยู่ตอนเรื่อง
2ตัวนะที่ผมเห็นอะ
ใช่ใช่เพราะว่าเขา
ระยะไม่เหมาะกับปืนผมมากๆเลยคนดู
RPK ไปบวก เออใช่ระยะแกตรงนี้มันไกลมากเลยนะ
ใช่มันถือว่าไกลอยู่
เดี๋ยวขอ mark ดูก่อนนะว่าเท่าไหร่ ดูดิสุดสายนู่นก็ 100 เมตรอ่ะ
95 เมตร 100 เมตรอะก็ไกลอยู่สำหรับผม
เขาเห็นแกป่ะมุมเมื่อกี้แต่ยศเขาเห็นแกใช่ไหม
เขาเห็นหมดเลยเขาเห็นหมดเลย
ปืนดีป่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะแยกเสียงไม่ออกปืนอะไรก็ไม่รู้เอาไงดีลุงเราจะไปเลยทิ้งแล้วก็ไป ตามทางของเราไปฟาร์ม
ก็ได้นะแค่นี้ก็กดดันเขาได้แล้ว
งั้นก็ไปฟาร์มดีกว่าเขาอาจจะไปละ
เพราะว่าระยะเราสู้เขาผมมาสู้ได้ระยะผมมาปืนผม M14 แต่ว่า
จริง ไอ้ลุงด้านหน้าเหมือนจะมีคนดักอยู่ตรงหินนะใช่ป่าวะดูผมตาฝาด
โอเค ใช่เหรอเขาจะเกิด
ไม่ฟาดไม่ฟาดไม่ฟาดหินนี่หน้าเลย
หินเลย
80 mark ผม ระเบิดมีไหมผมจะโยนระเบิดไป
ไม่มีละหมดละ
ผมโยนไปเองผมโยนไปเอง3
หมดละ
2เนี่ยลูกนี้โดนสาธุเบิ้ม เต็มเต็มลุง
ไม่ตาย
เบิ้ม
นอนอยู่หัวโผล่
ล้มล้มล้มเขาล้มเขาแค่ล้ม
เอาไฮไลท์เลยสวย
ซ้ำทิ้งครับ ไม่รู้นะว่าที่ไหนอันเนี้ย
เก็บแจ็คพอตเก็บอะไรหมดเพราะว่าไม่งั้น
เอ้ยมีเสียงอีกลุง
โอเค
ฝั่งนี้เลยลุง เฮ้ย mark ไม่ได้ ฝั่งนี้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  ฝากให้ลุงดูครับส่วนเราดูเซต
ที่นั้นมา
ปืน MK14 ทุกคนโอ้โห
ตอนนี้เราระเบิดเดี๋ยวที่นั้นจะมา
dog tag ใส่ safe ไว้ครับ 1,500 <laughs> เฮ้ยถือว่าเซตดีอยู่นะ
เคดักเลยเหรอเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวที่นั้นจะวิ่งมา
เซตไม่ดีแต่ปืนดีโอเคลุง
ใช่รีบเก็บเลย
ฝาก cover แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมเติมระเบิดก่อน
แกมีสตันมีอะไรมาละ
โอ้แล้วอะไรยาน้ำเขาเนี่ย
เติมเลยเติมเลย
หาระเบิดครับผมนี่ได้ระเบิดมาเพิ่มสวยสวยสวย
MK14
อุ้ยของโคตรดีเลยลุง
คอกม้าไม่เห็น คอกม้าไม่เห็นแต่ว่า
เอางี้เราดันไปคอกม้ากันไหม นี่ไง RPK อยู่นู่นเลยไกล
เนี่ยตรง ซื้อขายเนี่ยเต็มเลย ว่า PK ไปนู่นละกลางละ
โอ้ระเบิดเพียบเลยลุง
เก็บเลยเก็บเลย เฮ้ยมันมาแล้วไอ้ตี้ข้างหลังเรา
อยู่ตรงไหนละ
ล่าสุดอยู่ตรงกำแพงที่เราเกิด
โอเคครับ ผมต้องถือ MK ว่ะทุกคนระยะเนี้ย
ใช่อะไรอย่างอุ้ย อุ้ย
ลุงตายเลยเหรอ
ผมตายปืนไม่รู้ปืนอะไรว่ะแต่ยศผมโดนแป๊บเดียวตายเลย
ผมเห็นตัวแล้ว
น่าจะเป็น
โอ้ย
M4 เปล่าไม่รู้นะ
ไม่ชัวร์เหมือนกันลุง
H4 ป่ะ เหมือน H4 มั้งยิงเก็บเสียง
โอเคลุงตุยไปแล้วทุกคน
<laughs> ไม่เมื่อกี้ผมตอนที่ผมส่องผมไม่เห็นเขาแต่ว่าเห็นหมวก
มันเป็นมุมมันอยู่มุมที่ลุงไปโยนระเบิดเขาอะ
ห้าแต่ยศหมวกห้าไม่ใช่ thermal เห็นใส่หน้ากากอยู่แต่ไม่ใช่หน้ากากแต่ว่าเป็นไม่ได้ใส่
โอเคครับ
thermal
งั้นก็ตาดีเอาเรื่องแล้วเนี่ย
เป็นหมวกห้าหมวกห้า60,000
ดูเรื่องครับลุง
ผมไปส่องนานไปหน่อยเมื่อกี้เลยพลาด
งั้นเราต้องเล่นช้าๆแล้วคนดูของฟงของไฟอะไรเนี่ยไม่ได้ฟาร์ม
ตลบแล้วนะเมื่อกี้หลบแล้ว
<laughs> เดือดตั้งแต่ต้นเลยเดี๋ยวเขาต้องมาเก็บของลุงทุกคน เขาต้องมาเช็ค
ไม่หรอกแกยิงสู้กับเขาไปแล้วอะผมว่าเขาไม่กล้ามาง่ายๆหรอกมันโล่ง
โอเคงั้นเราต้องเล่น MK เฮ้ย เสียงใครอ่ะ
ใช่เหรอคนย่องเหรอ ไม่ใช่แกเหยียบหญ้าเหรอ
มันมีคลื่นขาวอะดิ
ตัวแก
บอทเหรอ
อ้าว งั้นมีคนย่อง หรือไม่ก็บอดเดินตรงกลางอ่ะต้องกระโดดดูอ่ะ
วัดใจเช็คตรงนี้ต่อครับ
เอาละนั่นปะ ไม่ใช่หญ้านั่นไงวิ่งจริงด้วย
ตาดี
สวย
ตาดี
คนจริงด้วย
AUG
โดนพี่เลยสแนปยิง
9 snap snap
อะไร
กระสุนยังเกือบเต็มอยู่แล้วก็
AUG
อีกตัวหนึ่ง
เอาไปเล่นเลยกระสุนผมอะ
เฮ้ยเจอแล้ว
ใส่มันเต็มแม็กผมแม็ก
เจอแล้ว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 
เอาละฮะ
นี่เหรอเป็นไงเป็นไงเป็นไงลุง
ทนายปะวะ
ผมเท่ไหม
ไม่ผมยังไม่ได้ดูเลยจอดับ
โอ้โหจอดำ ผมเท่ไหมผมเท่ไหมลุง
ไม่เท่ไม่เท่ไม่ได้ใช้ AUG MK ใครก็ทำได้
เฮ้ยลุงไม่ดูเหรอฉันเมื่อกี้ เอ้า
MK ใครก็ทำได้จริง
ลุงเห็นได้ไงสรุปลุงรู้เหรอเมื่อกี้
ก็รู้ว่ามันมีตัวนอนอยู่ข้างบนเขาอะแล้วแกยิงไปแต่ไม่ได้ยินเสียง
ผมวันแทบไปเม็ดเดียวเลย
ใครๆก็ทำได้ MK มันอยู่แล้ว
เฮ้ย ลุงไม่อวยผมเลยทุกคนดูดี เดี๋ยวเช็คคนก่อน
คนที่เท่คือคนที่ใช้ AUG 9ยิง 100 เมตร
โอ้โห ใครจะไปทำเลยไอ้อย่างนั้นเอาเลย เอาหนึ่งนะว้าวว้าว
หมอบดิหมอบอย่ากระโดด
ปุ๊บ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 ไหน
เอ้ยอยู่ตรงรั้วอยู่ตรงรั้วผมเห็นละ
MK ผมวะผมต้องการ MK
อยู่ตรงรั้วเอา MK สวนเลย รั้ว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 
ผมไม่ได้เก็บ MK มาผมทิ้งไว้
เอ้าแล้วแกทำไมไม่เอามา
เดี๋ยวผมต้องกลับไปเก็บครับทุกคน
อยู่ตรงรั้วอะไรรั้วรั้วที่แกมองเมื่อกี้แหละที่มีรถ
ไอ้หมอนี่ได้เลยใช่ผมเห็นแล้วอยู่ตรงรั้วไม้
มันโผล่แต่หัวมันโผล่แต่หัว โชว์เลยโชว์เลย
โชว์อะไรล่ะ
เนี่ย AUG อ่ะ
MP9 เนี่ยนะเอ้ยอัก9เนี่ยนะ
ใช่เล็งสูงสูง
เล็กสูงสูง สูงแค่ไหนยิงหัวเม็ดเดียวก็ไม่เข้าเฮ้ย
เขาโผล่แต่หัวเลยเมื่อกี้ตอนที่มาแล้วมา มันวิ่งมา RPK ตัวนี้แหละตัวที่ยิงที่เพื่อนเดียวกันระวังเขาระเบิดนะ
ใช่
มุมนี้จำได้ไหมที่เรายิง thermal
จำได้ครับลุง
ยิง thermal ไป2อ่ะ <laughs> นี่ไงมาจริง ประยศถอย
เอ้วอุ้ย
อีกลูกนะ มาแล้ว
มันทำอะไรไม่ได้ไม่ได้
นึกว่ามันโยนนึกว่ามันโยนแต่ได้ยินเสียงอยู่แต่นึกว่ามันโยนมันวิ่งมาเฉย
มันทำอะไรไม่ได้ต้นไม้ก็แอบไม่มิดคลิปที่แล้วอ่ะ
ขอ
ผมก็ทำแนวนี้นะลุงเชื่อไหม ผมได้แฟลชไดรฟ์สีขาวอันเดียวทั้งคลิป <laughs> ลุงได้3ชิ้นส่วนผมยังไม่ได้สักชิ้นเลยเย
เมื่อกี้ได้3 ชิ้นนะ เมื่อกี้ได้3
้
ชิ้นเป็นม่วงแล้วก็ทอง
งี้เงินฝ่ายผมก็หมดไวมากเพราะว่ามันไม่มีให้เติมเพิ่มทุกคน
ได้แล้ว
มันหายากอ่ะ
คืองั้นฝ่าย
ไม่รู้ว่าต้องเล่นแมปอื่นหรือเปล่าอย่างทีวีคลังแสงเนี่ยแล้วก็เกิดตรงเนี้ย
นี่เกิดที่เดิมแล้วก็เจอที่หลังไง
<laughs> แล้วเราก็โดนลุมอุ้ยลุมข้างหน้าลุมข้างหน้าข้างหน้า
เห็นแล้ววิ่งไปแล้ว เอาวิ่งเลยเดี๋ยวผมวิ่งตรงนี้
มันเข้าบ้างไหมเนี่ยถามจริงหมดไป1แม็กเหมือนจะอวกาศนะลุงเมื่อกี้เหนื่อยวะทุกคนปืนเนี่ย
อยู่หินเดิมแกอ้อมไปยิงได้ผมหลอกล่อให้อยู่หินเดิมเลย
ถ้าผมไม่โดนตี้อื่นอะนะ
ผมบั๊กอะไรไม่รู้เนี่ยพี่เวก
ผมจะค่อยๆไป
เฮ้ยผมบั๊กอะไรไม่รู้
หลังตี้หลังมาผมยิงตายไปอีกหนึ่ง
ผมต้องถอยไปหาแกถูกปะ
อันนี้ตัวหลังตัวเดียวเห็นตัวเดียวเห็นตัวเดียว ส่วนปืนก็
หมอกลงแล้วครับตอนนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลง
AUG ผมได้ AUG มา
เอาแกก็ใช้ AUG อยู่ไม่ใช่หรอ
ผมได้เป็น AUG อื่นมา มันมีคนมาจากด้านหลังอีกลุง
โอเคผมวิ่งมาหาแก
ต้องค่อยๆเล่น มาจากด้านไหนวะเนี่ย
ชื่อนี้คนหรือบอท
ไม่รู้ครับ
อยู่ข้าง
ตายไปอีกหนึ่ง
มีคนนึง
ไม่ได้ฟาร์มแล้วทุกคนช่วยด้วย
ตอนแรกมันเดือด อันนี้บอท
ใครระเบิดลุงด้านหลัง
โยนสตันไปแล้วมาล่อ
ผมไม่รู้นะด้านหลังหรือเปล่า reload
อันนี้บอท
ผม reload นะผม reload โอ้ magazine อยู่ในกระเป๋าอุ้ย
ไอ้บอทสโมก
skin ปืนโคตรเท่ยังไง สีฟ้า
เฮ้ย
battle pass
นี่บอทอ่อนมายิง
โอเคน่าจะ bot ล้วนเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมฟาร์มเมืองนี้ก่อนแล้วกันผมว่าลุง
ผมเกือบตาย
คงต้องแวะฟาร์มเมืองนี้แล้วไม่งั้นเราก็จะเป็นอาจจะดันไปเพื่อตายอะไรพวกเนี้ย
ต้องฟาร์ม ก็ไปเจอสองทาง
ขอเกมนานๆอีกสักเกม <laughs> แล้วได้มาเป็น AUG กระบอกแล้ว 60,000 นะครับทุกคน
ครับ
ครับผม เดี๋ยวเราฟาร์มเมืองนี้เพิ่มโหกระสุนหมดไปแล้วกองหนึ่งยังไม่ทันทำอะไรเลย ส่วนตัวนี้ก็ ACE ได้มาเป็น ACE ลุงไปดู CD เวลาข้างบนนะเผื่อได้เหมือนไฮไลท์ อันนั้นนะ
อ๋อไม่เป็นไรเคยได้แล้ว
เอาเดี๋ยวได้งั้นเดี๋ยวให้ผมก็ได้นะลุงไม่ต้องฟาร์มหรอกข้างบนอ่ะ
อืม
โอเคโอเค ดีลนะดีล
เคยได้แล้วไง
โอเค
เอางี้เรามาแก้เคล็ดผมไปเปิดเซฟอันนั้น
โอ้
แล้วแกไปเปิดที่เหลือ
ลุงอย่าลืมนะคลิปเกมแรกลุงได้สิ่งลุงได้ลูกปั้นไปนะ ลุงจะเอาเกม 2ต่อ
เอาก็แกเผื่อแกได้ซีดีนั้นไงแกปีนตรงไหนนะเมื่อกี้คลิปนั้นละ แกปีนตรงนี้ถูกป่ะ
ปีนบันไดแล้ว
แล้วก็ขึ้นไปเปิดไหนวะ
ตอนนั้นลุงได้เครื่องสแกนนี่
อ้าวใช่ใช่แต่ตอนนี้มันไม่มีนี่ แกต้องหาเครื่องสแกนแล้วเพื่อทำ
คนดูเชื่อไหมมุมเมื่อกี้ถ้าเกิดผมเล่นปืนดีๆที่มันยิงไกลๆได้นะผมกวาดหมดนั่นเลยนะมันวิ่งเรียงกันเลย 3 ตัว
เงื่อนไข เดี๋ยวผมจะฮิ วฮิว
เอ้ยฮิวอีกแล้ว
เรามาฮิวฮิวกันดีกว่าฮะ
ฮิวอีกแล้ว
ฮิว นี่ไงผมขึ้นตาม PYX เลยครับ ก็ได้สิงโตแล้ว PYX ก็จะได้ซีดี
อย่าไปฟังคนดูอย่าไปฟังอย่าไปฟังอย่าไปฟัง
ฮิวฮิ
อย่าไปฟัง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 
ว ถือมีดด้วยอ่ะถือมีดด้วยปึ๊บเปิดเซฟ
อย่าไปฟัง
ปึ๊บ ฮิวฮิวเหมือนไตยศเลยนี่คลิปเหมือนกันเลยทุกคนดูมุมนี้เลยกระโดดมาปีน
ไปฟัง FC
ลองร้องเพลงด้วยเราจะทำโอ้โหเกลือไม่จบละ
<laughs>
ประจำสองอันจบละ
โอเคลุงเกลือนะครับบอกแล้วมัน
จบละไตยศ แสดงว่ามันไปอยู่ในนั้นวะ
อะไร มันไม่ใช่แล้วเพลงฮิฮิวเพลงฮิฮิวอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวไปเปิดสุสานดีกว่า
แกลองไปเปิดดิ
ไปดีกว่าครับผมไม่มีอะไรเลย
ไม่ค่อยมีคนเปิดสุสานหรอกกุญแจมันแพง ฮิฮิวฮิฮิว
มาครับคนดูกุญแจสุสานตอนนี้ดอกเท่าไหร่อ่ะลุงรู้ปะรู้ราคากุญแจสุสานปะ
ดอกละ70,000
โดยประมาณ 70,000 ถูกไหม
80,000 ประมาณนั้น 80,000เลยละ10 ดอกก็800,000ละ
โอเค
ไอ้บอทยิงหรืออะไรอ่ะ
งั้นเดี๋ยวเราเปิดเลยครับผมยิงกระจกเมื่อกี้ มาลุ้นของหน่อยห้องนี้ตู้เซฟ
ไหนขอลุ้น
อีฮิวอีฮ
ให้กำลังใจกันหน่อยิ
ว 25,000อะไรเนี่ยโคตรกากโอ้ดอกแล้วตั้ง 70,000ดูของดีคนดู
ตัวเองกำลังจะรวย
เกลือมากเลย
ฟาร์มดีกว่า ฮิวไฟเบอร์ ไม่เห็นมีอะไรให้ฟาร์มเลยตรงบ้านนี้มันไม่มีเหรอปกติ
ไม่มีนะไม่ค่อยมีอะไรให้ฟาร์ม
บอดจะยิงเอาบอด
หมดแล้วเนี่ยเราต้องไปโมเตลต่อปะเนี่ยลุงเพราะข้างนอกไม่มีอะไรเลย
ก็ต้องอย่างนั้นแหละ
อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับว่าของก็งั้น
โอ้ยได้กระสุนฟรี ได้กระสุน40 นัด
ไม่ดีลุงไม่ดีไม่ดีถ้าเกมนี้ไม่ไฮไลท์ไม่มีอะไรเลยก็ประมาณนี้แหละทุกคนเพราะว่า rate drop มันได้เท่านี้จริงๆอ่ะคือคอนเทนต์เราอ่ะตั้งใจที่จะฟาร์มด้วยเงินฝ่ายเอ้ยมาหาเงินฝ่ายอยู่แล้วซึ่ง3เกมถ้าให้ผมหาก็ถ้ามันไม่มีก็ตามนั้นเลยทุกคน
เออด่านแรกมัน
เฮ้ย
เฮ้ย
โมเตลเข้า
กลางโมเพิ่งเข้าเหรอ
เอองั้นเราก็มีสิทธิ์ได้ห้องร้านอยู่ปะ
เหมือนเพิ่งเข้า นี่มันขึ้นมาแล้วตยศ
เออเพิ่งเข้าเลยกำลังเข้ากำลังเข้า สวยลุงตายไหม
ไม่รู้คนหรือเปล่าเปิดประตูมาน่าจะบอดวะ
คนดิลุง
เออว่าคน AUG ตยศ
เฮ้ยโอเคสวย
แต่ว่าเขาไม่ได้ขึ้นไปเปิดแกไปเปิดปะ
เอา
เพราะเนี่ยมันเขาอยู่ในบอร์ดข้างล่างเนี่ย ผมดูให้
เราจะได้เปิดห้องร้านอีกรอบหนึ่งเหรอเอา
เฮ้ยโอ้โหมีคนเปิดไปแล้ว
เปิดแล้ว เกลี้ยงแล้วใช่ไหมโอเค
<laughs> ใช่แต่บอร์ดข้างล่างมัน alert อยู่นะ201ยังไม่เปิดไปเปิดดิ
เขาเปิดไปแล้วแต่เขาปิดหรือเปล่า
ไม่รู้มันเนี่ยผมส่องมัน
ไป
ระวังนะ
โอเคลุง
ผมไม่รู้นะ เพราะว่ามันอยู่ตรงกลางแล้วเฮ้ยข้างล่างใคร
ข้างล่างขึ้นอะไรอ่ะ
ข้างล่างยิงเลยอะ
เฮ้ยลุงฟอ
เลเซอร์ฟอ ผมรอให้แกรอดักยิงฟรี
โอเคผมรอปาด เอาระเบิดมา โอ้ห้องผมแก๊สระเบิด
ผมโยนระเบิดสวน
โอเคลุงฝากด้วยผมทำอะไรไม่ได้ เขาอยู่ด้านล่างเลยวะ
ระเบิดสวน
เขาอยู่ตรงบันไดลุง
ใช่ มีสิทธิ์ตายมีสิทธิ์ตายระเบิด
ผมจะเล่นเสี่ยงดีไหมเนี่ย ลุงระเบิด
ผมกำลังลงอ้อมไปผมกำลังอ้อมไป ผมกำลังอ้อมไปยิงตัวล่าง
โอเค ปั๊มยาอยู่ด้านล่างผม
ใช่เขาโดนระเบิดผมไง
ตาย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 
สวย
อู้หูปอดแดงเลย
ฮิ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 
จอเขียวเล
โอ้เขาฟาร์มหมดแล้วนายศ
ย
เขาฟาร์มหมดแล้ว
ผม พันแผลก่อน ไปดมแก๊สนานไปหน่อย
แต่ว่า201เขาเปิดไปแล้วแล้วเขาปิดเหรอ
ใช่อาจจะเป็นไปได้ผมยังไม่ได้ดูเลยลุง
หรือแกจะขึ้นไปดูก่อน พี่เขาอาจจะยังไม่ได้เปิดด้วย
ต้องดูในศพเขาก่อนเดี๋ยวเช็คในศพเขาก่อนครับเผื่อได้ของแดงในกระเป๋าเขา นี่สรุป AUG9 คลิปนี้ไม่ได้ฟาร์มเงินฝ่ายมาหาไฮไลท์อะดูทรงละ
7,000
มีแต่ไฮไลท์ยิง
มีแต่อะไรเจอคน
เออมีแต่เจอคนเจอคนทุกคนดูดิผมพยายามแล้วไม่นะ
มีแต่อะไรเจอคน ข้างล่างมีเปล่าอีก
ได้มาเป็นปืนฟอร์ราคา 80,000 อีกเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันก็ได้แบบเนี้ย ลุงเอาระเบิดไหมระเบิดเยอะมากเลย
ได้ AUG แต่งเต็ม
เอาจริงๆอ่ะเนี่ยเก็บเท่านี้แล้วก็ออก
เงินเยอะมากเลยคนนี้
ของฝ่ายไม่ได้ <laughs> ตามนั้นครับทุกคน
โอ้โห
เอากระสุน HP ทิ้งเลย
มีแต่ของม่วงเลยแต่ยศ
ใช่เหรอไม่มีอะไรเลยเหรอ
กระเป๋าเล็กอะกระเป๋า800
โอเค
ยามียา
ตามนั้นทุกคน
แล้วก็แม็ก AUG กระสุนอะไรวะ AUG ว่าเผื่อกระสุน
มันไม่ค่อยเจอของดีๆเลย
A1
เอาเป็นว่าเอาไงดีลุง เปิด 201ดูไหม
ก็ ใช่ก็ไปหาดูก่อนเล่นๆไปเรื่อยๆ
โอเค
จนจบเกมไปเลย
ตามนั้นนะคนดูของฝ่ายก็เท่าที่เห็นเลยครับหายากมาก
ไม่ต้องรีบ แล้วมันมีไหมล่ะของฝ่ายถ้าไม่มีก็
<laughs> ไม่มีอะดิ
ไม่เป็นไร
มันหายากอะ
ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร
เฮ้ยใครมาอีกกัน
ใครย่องอ่ะ
ขึ้นอะไรวะ
คนย่องเหรอ
ไม่ชัวร์เหมือนกันครับ
แต่ก็เรายิงไปแค่2นะตี้เนี้ย
ฮะ
อาจจะเป็นตี้นี้ก็ได้ที่เราเจอตรงกลางที่แกบอกเป็นเอเลี่ยนอ่ะ
สองเหรอ เอ้ยไม่แน่ไม่แน่ที่นั้นอาจจะวิ่งไวไปทิ้งอันนี้ 4,000 ทิ้ง 4,000 ทิ้ง เฮ้ยผมอยากเอาหลีกฟ้ากลับจัง
ไม่เห็นนะ ผมเช็คหมดแล้วแล้วตกลง201เปิดยัง
ยังไม่ได้ไปเช็คเลยลุงไปเช็คได้
ดูห้องร้างก่อนว่ามีศพอยู่อีกไหม
ผมทิ้งระเบิดประมาณ5 ลูกนะลุงเผื่อจะเอา
ถ้าไม่มีแสดงว่า มีเสียงตรงกลาง
ใช่มีเสียงตรงกลาง เกาะ5ผมคงไม่เก็บไปเพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้แล้ว
โอ้ฟาร์มหมดแล้วละเอียดเลยตยศ
งั้น201 จะเหลือไหมเนี่ยเดี๋ยวผมไปดูก่อนนะ
ที่เนี้ย นั่นน่ะสิคือฟาร์มละเอียดทุกกล่องเลยอะ
ตอนนี้ที่ได้คือ 390,000แล้วอ่ะมันก็พอได้อยู่นะ
กล่องอาวุธกล่องอะไรฟาร์มหมดเลยที่เนี้ยสะอาดเอี่ยมน่าจะเป็นตี้แรกที่เราเจอนั่นแหละแล้วเขาวิ่งมาฟาร์ม
โอเคฟาร์มมาแล้วลุงเปิดหมดแล้วเปิดหมดแล้วจะปิดประตูไว้ ตามนั้นทุกคน เนี่ยกล่องดำกล่องอาวุธอะไรพวกนี้ฟาร์มให้หมดครับ
ตรงกลางยังมีเสียงคนอยู่นะนี่
ได้ยินละมันซัดกัน
ที่ mark อะมีเสียงปืน
แสดงว่าเขาดักกันดักออก
น่าจะซัดกันออก
ใช่ดักออกดักออก
น่าจะดักออก
เนี่ยเราฟาร์ม
ถ้าเราไม่บวกต่อก็ออกตรงนี้ แค่นั้นแหละ
อันนี้เท่าไหร่ 4,000 2,000
ถ้ายังไม่อิ่มก็ไปลุยแค่นั้นจบ
เอ้ยลุงจะเอาเหรอลุงเลือดร้อนเหรอเอาได้นะผมไม่ติด
ไม่ ผม ไม่ได้เอาผมหมายถึงว่าแกไง
อ๋อ
ก็มันก็ไม่มีอะไรผมมาทำคอนเทนต์ในนี้เฉยๆ
เอาหมด
ฟาร์มให้ทุกคนดู
ผมมาฟาร์มผมมาฟาร์มนี่ไงของไฟไอ้สี่ช่องหน้ากากเนี่ยมี
ใครจะทิ้งแก้ปวด แกทิ้ง
drop ไปทั่ว
แก้ปวดทำไมเนี่ยแกทิ้งเหรอ
ใช่ผมทิ้งแก้ปวดเยอะมาก
อีเวนต์ทิ้ง มียา100
เปิบเปิบเปิบโอ้โหไม่มีของไฟเลย
ฟาร์มหมดยัง
ไม่นะ
นี่ไงของฝ่าย400แกไม่เก็บอ่ะ
โคตรกากเลยราคาไม่มีอะไรให้เก็บแล้ว ผมพยายามหาอยู่เนี่ยมันไม่มี
จะออกเลยหรือเปล่า
ถ้าไม่มีก็ออกเลยก็ได้ลุง หมดแล้วคนดู หรือว่าซีรีส์ฟาร์มเงินฝ่ายพับเก็บไปก่อนเลยดูจากสภาพการแล้ว
ฟาร์มอยู่นี่ฟาร์ม
หายากมากครับทุกคน
ดูจากคลิปแล้ว ดูจากคลิปแล้ว นี่ไงได้หนังสือพิมพ์มาบ้างหนังสือพิมพ์
หนังสือพิมพ์
ฝ่ายเหมือนกัน
หนังสือพิมพ์ 4ช่องราคา1,000นะ
เงินฝ่ายเหมือนกัน
โอ้โหทำไมมันเหลือแต่ของแบบนั้นวะน่ะทุกคนดูดิ
ก็เนี่ยผมมาเดินฟาร์มตรงนี้ให้ว่ามันจะมีของฝ่ายกี่ชิ้นเนี่ย
โอเค
เจออยู่ทั้งหมด
นั่นแหละขนาดลุงหาทั้งโมผมยังเจอแค่นั้นนะผมก็หาเหมือนกันเนี่ยดูดิทุกคน
ซึ่งก็
ไม่เจอเลยครับก็ถ้ามันไม่มีจริงๆไปออกก็ได้ครับเกมนี้ก็คือไม่มีละจบทุกคนโคตรแห้งเลยทุกคนดูด
หมดแล้วห้องนั้นที่แกเปิดห้องซักผ้าอะไรเปิดหมดแล้วผมดูหมดแล้ว
ิ โอ้ my god
แกจะไปเปิดอะไรนี่เอาไป
ไปงั้นเราไปออกเถอะไม่มีอะไรละคนดู
แล้วไม่เอาเหรอ
ออกแล้วออกเถอะออกดีกว่า
เนี่ย เอาแล้วแกไม่เอาของไฟ
ไหนของไฟไหนของไฟขาว
ขาวไปเหรอ หนังสือพิมพ์4ช่อง
โอ้ไม่เก็บดีกว่าลุง
เอา
ราคารู้ๆกันอยู่ทุกคน
dog tag เอาไปเอา dog tag ออกปะ
มีแล้ว dog tag 2 อัน
แท็ก
เอ้ยลุงเก็บไว้ดิ dog tag legend เลยนะ
เอาไปอีก โอ้มันมีประโยชน์อะไรวะ
1,500ไปเลยปะ
เออว่าขายได้1,500ดีกว่า มันไม่ใช่ dog tag ของก็อดแคท88,000
เออแต่จริงๆนะ dog tag คน dog tag คน rank legend เนี่ยราคาเท่า dog tag เอเจกอะ แจ็คสัน
<laughs>
ไปกดออกครับผมคนดู400,000เองเหรอ ไอตาก่อนหน้านี้ยิงไปตั้งเยอะไม่ได้ออกเสียดายเหมือนกัน
เฮ้ยไปฟาร์มอะไรมารวยจัง ไปฟาร์มอะไรมารวยจัง
ส่วนก่อนหน้านี้ฟาร์มได้แค่200,000เนี่ย
เนี่ยแล้วดูฟาร์มเต็มตัวแล้ว
คือคลิปเนี้ยคือคลิปฟาร์มหลักๆเลยนะถ้าตามที่ทุกคนเห็นเลยนะครับผมมันไม่ได้ drop ง่ายเหมือนตอนแรกๆใช่มันไม่ได้
แกยิงคนด้วยนะ คน
drop ง่ายเหมือนตอนแรกๆแล้วก็ขออนุญาตพับซีรี
ใช่ drop น้อย
ส์เงินฝ่ายเลยแล้วกัน <laughs> ดูทรงแล้ว
240,000
drop ยากเกินเนี่ยได้ประมาณนี้ครับคุณดูยิงไป3ตัวได้ 400,000ครับผม
ไม่มันควรจะอย่างนี้อยู่แล้วมัน drop ถ้ามัน drop ของพวกนี้เยอะเกินอ่ะ บางทีคนเขาจะเอาไปแลก item
เดี๋ยวมันจะมีแต่ปืนฝ่ายใช่ไหม
กับดิวินสันในยากใช่
โอเค
เพราะว่าอย่าลืมว่า item ม่วงพวกนี้มันเอาไปแลกกับสายข่าวดิวินสันเอาไปแลก
ใช่
item ในสายข่าวต่างๆแล้วก็เอาไปขายเป็นโคเอ็นถ้ามัน drop แต่อย่างเงี้ยมันจะไม่ได้เงินโคเอ็นเลย
ใช่ครับ คือมันจะแบบแต่เงินฝ่ายล้วนๆมันจะเกลื่อน
ผมว่าคนน่าจะ อ่า ใช่แล้วคนอ่ะมันจะหาโคเอ็นจากอันนี้ไม่ได้คนก็น่าจะบ่นซึ่งไอ้พวกนี้มันควรจะออกยากอย่างเงี้ยแหละถูกแล้วตามจริงอ่ะ
โอเคประมาณนั้นทุกคน